ไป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 ดูไปดูไปดูว่าเขาจะยกอะไรมา นักแท่บอนักนักแท่บอ นี่นะคะ จะให้ผู้ชายนะคะยกเตาแก๊สนะคะ เพราะว่าเตรียมย้ายอีกแล้วนะคะย้ายไปย้ายมา
มาแล้วครับเตาแก๊สมาแล้ว
<laughs> ย้ายย้ายย้ายเตรียมย้ายอีกแล้วย้ายมาข้างหน้าแล้วตอนนี้
ครัวกลางของเราก็จะทำ
น้องกัปตันน้องอดิศรสกลนครนะคะกำลังย้าย
ข้าว กลาง แสงแดด
เราจะทำกับข้าวท่ามกลางพระอาทิตย์
อืม
จะรับขอบฟ้าและพระจันทร์กำลังจะโผล่ขึ้นมา
มันไม่ได้แล้ว
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
พี่น้องเราก็ยก ถังแก๊สมาให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็จะทำให้เนาะ
อ่าเป็นขั้นตอนของการประกอบถังแก๊สนะ
ประกอบ
แล้วก็เอาห่างจากตัวแก๊สนิดนึงเนาะ
เอาห่างๆหน่อยเด้อ
โอ้ขอห่างๆก่อน
ขอห่างๆขอห่างๆ
รู้สึกว่า รู้สึกว่านึ่งข้าวกลางถนนเลยนะ
อืมดี
เราวันนี้เราทำกับข้าวข้างถนนนะพี่ข้าง
โอ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ทาง
้
แล้วมีผักบุ้งก็ดีนะผัดผัก
อากาศดีนะ
ครับ
บุ้งไฟแดงก็ข้ามถนนไปเลยรับ
วันนี้
แล้วก็ไปรับเอา ถ้าเอาจานไปรับคงไม่ได้
เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บผักบุ้งก่อนนะอยู่ที่ทุ่งนา
ไปเก็บผักบุ้งเอาไหมเอาไหม
อืมไปเก็บอยู่ทุ่งนาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
บุ้มอุ้ย
เอาเปิดเปิดทดสอบสิ
อืม
ทดสอบเทสก่อน
หมุนไปทางไหนอะ
หมุนเนี่ย
ได้ไหม
เข้าไปก่อนแน่นเออ
ทำไมมันไม่แตกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวหัวจะพัง
เออเออนั่นแหละ
ทำยังไงฮะ
เดี๋ยวก่อนต้องดันเข้าไปข้างในก่อนค่อยเปิดนี่นี่
อ่า
เปิดแก๊สยัง
เปิดหรือยังอ่ะเปิดแล้วนี่ควันขโมงแล้ว
เปิดแล้วละอองไฟมันขึ้นแล้ว
อ๋อนี่มันติดแล้วนี่หว่านึกว่ายังไม่ติด
โอเคเปิดแล้ว
อ๋อติด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย
แล้ว
เออ
มันมองไม่เห็น
อ๋อมันมองไม่เห็น
เออมันมองไม่เห็นเด้มันไม่
โอ
นึกว่ายังไม่ติด
เป็นเป็นเปลวไฟ
้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วละอองขึ้นแล้ว
ลองแช่ไว้ดูบ้าง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไฟไหม้มัน
เอาสักคิ้วเลย
อืม
เอาปิดปิดปิดได้
ก็ปิดวาล์วสิยายส
ปิดอันนี้ปิด
ปิดยังไงอ่ะ
มอน
ปิดตรงนู้นได้เลยครับ
นี่เหรอ อ่า
อืม ปิดเอาทดสอบ
โอเคครับ
ฟึบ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 โอ
ทดสอบ
นึ่งข้าว
เค
ทดลอง
ได้เลย
พร้อมครับ
นึ่งข้าวทำอาหารได้เลย
พร้อมแล้วเนาะ
ขอบคุณป้าไทยบ้านมากๆครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเนาะ
ที่ถือกล้องให้เนาะ นะ
ก็
เดี๋ยวเราก็
ตอนนี้เตรียม
นี่ครับ
จะไป
แก๊สให้แม่ครัวแล้ว
ย้ายครัวสำมะโนครัวไม่ใช่นะฮะ
ฝั่งนู้นป้านี่ก็กำลังก่อไฟนะเพื่อที่
อืม
ครัวนะครับ
จะย่างอะไร
เดี๋ยวแม่ครัวก็ต้องไป
ชั่วคราวนะฮะระหว่างที่
ย้าย
รอปูน
หม้อนึ่ง
ย้ายหม้อนึ่งมาอีกแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> เพราะว่าไฟเราย้ายมาแล้ว
ก็มาดูแม่ครัวจะทำอะไรให้คุณลุงทานนะมี
ดีไป
อืม
ปลานะมีปลาเห็นว่า
เตาแก๊สมา ก็ประกอบ
มี
จะเผา
ให้กับ
ปลา
ทางทีมแม่ครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังก่อไฟ
เราก็จะไปเอาปลา
ปลาก็โผล่มานะครับ
ลุงพลก็ไม่รีรอนะครับ
ใส่ตะไคร้มาเรียบร้อยรอตะไคร้เลย
ปัดปูนอยู่ด้านนู้น
ได้มาจากไหนรู้ไหมก็ไปวางมายายสมอน
อ้าวจริงเหรอ
จ้า
ผมนึกว่าซื้อมาเห็นยัดตะไคร้มาเรียบร้อยเลย
ถ้ายายสมอนว่าได้มาจากไหนก็เลยบอกว่า
โอ้เปิดเตาแก๊สตอนแรกนึกว่ามันยังไม่ติดนะสีที่ไหนได้มันมองไม่เห็นเปลวไฟเนาะ
เตาแก๊สนี่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นเปลวไฟ
เพราะว่าแก๊สรุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่มีเปลวไฟนะสิ
การอ่าเป็นลูกเสือนะครับ
มันต้องเปิดไปไว้สักพักหนึ่งมันจะขึ้นเป็นสีแดงเองเนาะ
ลูกเสือมาก่อน
อืม
ดังไฟนะครับ ทำตัวนี้นะฮะ
กัน ไปดูอีกเตาหนึ่ง
ก็รอดูนะครับ
เตาหนึ่งจะอยู่ตรงนี้
แอนกลับบ้านแล้วเหรอ
มันจะติดไหม
ใช่
เออ ที่ตนเนาะบ่มีอันแนวที่อัน
ตอนนี้ก็แม่ฮันนี่ก็
ที่ยางเอาไว้อ่อยไฟเนาะได้ใส่เอาแผงไข่
แม่ฮันนี่ก็จะเป็นคนดังนะคะให้แม่ฮันนี่เป็นคนดังเนาะ
โอ้ยนะฮะแล้วใครเห็นไอ้ตัวไอ้อย่างนะ
คนก็นั่งยิ้มอยู่ตรงนี้
ที่อ่อยไฟเอามาหน่อยนะครับ
เป็นคนดังแล้วเราก็จะเป็นคนนะคะนึ่งข้าวเนาะเพราะว่ากว่าปลาจะสุกนะคะ
มันดังยากเลยอันนี้นะกว่ามันจะติดนะ
กว่าปลาจะสุกมันก็
ควันก่อน
ใช้เวลาเหมือนกันเนาะเพราะว่าปลาก็
เลยนะครับ
เป็นปลาย่างปลาเผานี่แหละ
ทานกันนะฮะระหว่างทำกับข้าว
ปลานิลนะคะ ถ้าเราต้มเอามันก็สุกเร็วนะคะแต่นี่ เขาอยากจะกินปลาเผา
นี่
มันก็ต้องใช้เวลา
ช่างพงคนรักถ่ายลุงพลอยู่ตรงนี้นะสิ
นี่นะคะทางนี้ก็ดัง
เหมือนจะฟังบางสิ่งบางอย่าง
ทางนี้ก็ปั่น
เป็นไงบ้างครับป้านี่ไฟติดไหมครับ
นะคะ ลุงก็ปั่นนะคะฝั่งนู้นก็เป็นคนดังฝั่งนี้ก็เป็นคนปั่นปูนนะคะ
ผมขอได้ไหม
แล้วก็เตรียมย้ายเดี๋ยวเราก็จะไปเอานะคะ
ขออนุญาตปั่นกล้องหน่อยครับ
หม้อนึ่งเนาะมาตั้งนะคะแล้วก็จะการทำการนึ่งข้าว
จากวิชาลูกเสือไม่ติดนะตอนนี้ต้องวิชาทางการทหารนะ
เปิดแก๊สแล้วนะคะแม่สิตอนนี้
หามาแล้วนะครับเช้า จะดังไฟติดหรือเปล่า
ไปบ้านน้ำมันเลย ไปบ้านน้ำมัน
มีดพร้าไม่รู้ไปไหนนะ
ที่ข้าวหนู นู่นหนูตากไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์นู่น จ้ะ ไม่ไม่ไม่
มาอีกต่อไปมา
ลุงก็นั่ง ปาดปูนนะคะ
รอบนี้ติดแน่นอนครับป้านี่
ลุงพลแอบฟังพี่นัน <laughs>
ลุงลุงกำลังทำหน้าฟืนให้ลวกนะคะ แล้วก็ฟังพี่นันไปด้วยนะคะพี่นันไลฟ์อยู่
ติดแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอดูก่อนมันจะติดหรือเปล่า
ต้องบอกว่าถ้า
ตอนนี้แต่ว่าจะก่อไฟ
มาแม่กินไหมเนี่ย
อืม ได้อยู่
ถ้าไม่รักหรือถ้าไม่
บ้านนะ
ถึงกับลุงจิมคงจะไม่แอบเปิดฟังนะคะทำงานไปด้วยนะคะ ถ้าพี่นัน Channel ฟังอยู่คงจะ ดีใจนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ฝากส่งข่าวด้วยนะคะ บางคนเก็บงานช่วยท่านไปด้วยนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที พี สกินนะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะ
ทำงานมือเดียวก็ได้นะคะ
เซรั่มนะคะเจลล้างหน้า
ความจริงถ้าได้ใส่หูทองเนาะใส่หูฟังนี่คงจะ
เจลอาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้ากลูแคนนะคะ ผ่าน
ดีนะ
ตอนนี้มีกาแฟนะคะ กาแฟ ที พี Coffee นะคะ ผ่านทุกช่องนะคะ ช่อง YouTube นะคะ สายคุณป้านะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ที พี Coffee นะคะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซอง หนึ่งซอง มี สิบห้ากรัมนะคะ กล่องละ สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ผ่านทุกช่องนะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ สั่งผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ